ว่ากันด้วยเรื่องของปืนในระดับ Mythic ตัวที่ผมรักที่สุดนะตอนนี้เลยก็ว่าได้ก็คือ LW3 Tundra นั่นเอง มาแล้ว นะครับ เดี๋ยวดาวน์โหลดให้เสร็จก่อนแล้วกันนะ เรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ ก็อันนี้เป็น CP ที่เหลือมาจาก Battle Pass นะครับ ก็อาจจะตัดบ้างนะครับ เพราะว่า CP เนี่ยมันไม่พออยู่แล้วนะครับ ถ้าจะเหมามันเนี่ย ถ้าตาแรกออกปืนปุ๊บคือไปเลยนะ คือแบบจบเลยนะ คลิปมันจะแบบว่า จบตัดจบตรงนั้นเลย นะครับ แต่ดูจากทรงแล้ว รอบแรกก็ CP หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่พอแล้ว จริงๆแล้วผมควรที่จะรอให้มัน CP เยอะก่อนนะฮะแต่ก็อดใจไม่ไหว นะครับ ถ้าได้ปืนก็โอเคนะฮะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อุ้ย เอาว่ะ ได้ตัวละครแบบนี้ กูว่ากูเหมาแล้วล่ะ <laughs> นะครับ ถ้าตามทฤษฎีแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าได้ตัวละคร นะครับ มันมักจะเหมาทันที นะครับ เพราะว่าตัวละครเนี่ยมันก็ถือว่าแบบว่าออกยากอยู่นะครับ มันออกยากอยู่นะฮะออกยากรองกว่าปืนนะครับ แต่ก็นะใครจะไปรู้แล้วต่อไปเราอาจจะได้ปืนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมไปเล่นนะครับ ไปเล่นให้เสร็จก่อนเดี๋ยวได้ CP มาเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้สุดท้ายแล้วนะครับ250 CP ผมไม่มี CP แล้วนะครับ เดี๋ยวรอ CP เข้า ถ้า CP เข้าเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะรอด <laughs> นั่นไง แต่ก็ยังดีนะครับ ได้ Tip Sensor มา อันนี้เป็นในเรื่องของ Tip Sensor Legendary ก็ใครที่ยังไม่มี ผมบอกเลยว่าตัวนี้สวยมากนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากได้อยากได้ปืน อยากได้ปืนหลักไอ้บ้าเอ้ย อยู่ดีๆก็เพิ่มมา 20,000 CP ไม่พอให้มันรู้ไปสิ มันอาจจะพอในเรื่องของสุ่มปืน แต่ว่าอัพเนี่ย ไม่น่าพอ นะครับ ก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้อัพนะครับ อาจจะสุ่มนั่นแหละ อาจจะสุ่มได้ปืนแต่ไม่ได้อัพนะฮะ ก็ ถ้าใครอยากดูอัพเต็มก็รอหน่อยละกันนะครับ คือพอดี CP ไม่น่าจะพอนะครับ ในเรื่องของการอัพ เป็นไปได้ไหม กูขอเลยได้ไหม ไม่อยากเจ็บ นะจ๊ะ ท่าเต้น ท่าอะไรเนี่ย ยังไม่เคยดูเลย ระเบิดอะไรอะ ระเบิดเหลี่ยมๆอย่างนี้ พิกเซลแบบนี้ กูติดตั้งอะขี้เกียจดู <laughs> ช่างแม่ง นะ โอเค ก็เหลือปืน3กระบอกแล้วนะครับ แต่กูดูจากทรงนะ ถ้าจะเหมาจริงๆ กูว่าออกมาชิเน่วะกูดูจากทรง <laughs> น่าจะออกมาชิเน่มิ pistol น่าออกปืนพก 2,000 CP เลยเหรอ คิดอะไรเยอะแยะมากมายกดแม่ง อุ้ยไม่ออกว่ะ แต่ก็ไม่ใช่เป้าหมายของเราอยู่ดีนะครับ เอาเป็นว่าช่างแม่งนะครับ เหลือ2ตัวสุดท้ายก็รู้ๆกันอยู่นะครับ แต่ยังพอมีลุ้นอยู่นะครับ มีลุ้น ไม่มีละ นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วกันนะว่าจบไปที่กี่ CP นะครับสำหรับในการสุ่มเฉยๆนะครับ ไม่ได้รวมอัพ นะครับ โอ้ย เซ็งนะ ก็ไม่เคยจะแบบว่าดวงดีกับเขาบ้างเลยนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของ LW3 Trunda Matrix นั่นเอง ค่อนข้างที่จะสวยเลย ยิงแล้วแบบว่าตัวแตกเป็นพิกเซลนะครับ สวยสุดยอดไปเลย ตัวละครก็แจ่ม นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปอัพเล่นๆแล้วกันนะ ก็อาจจะไม่ได้อัพเต็มนะครับ อาจจะอัพได้สักเลเวล2เลเวล3อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวไปอัพกันเลย ลืมดูไปนะครับ ผมมีอยู่680อย่างนี้ก็ได้เลเวล1ฟรี โอเค ก็ได้จากการตุนเอาไว้นะครับ ถือว่าน่าจะได้สักเลเวล2เลเวล3แล้วมั้ง ได้ไหม โอ้ไม่ได้นะครับ ผมได้เลเวล1กับเลเวล2ฟรีนะครับเลเวล3นี่ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่พอนะ ก็กดอีกทีนึงก็น่าจะพอแล้วนะครับ กดไป 1,170 CP นะครับผม ส่วน 1 ครั้งเนี่ยจะเป็น 130 นะฮะ ผมขออัพแค่เลเวล3แล้วกันนะ ส่วนเลเวล4กับ5เนี่ยเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า CP เนี่ยมันไม่พอแน่นอนแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเอาแค่นี้ก่อน นะฮะ เดี๋ยวเลเวล4เลเวล5ค่อยว่ากันที่หลังละกันนะครับนะเอาเลเวล3ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม
It tastes good like soul food. Parked up outside in the old school.
ในวันนี้ผมก็จะมาลง rank ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับ เป็น Search and Destroy แล้วกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการ Legendary เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของแต่งกันก่อนเลยนะครับ ว่าแต่งยังไง อันนี้ก็จะเป็นของแต่ง LW3 Trunda นะครับ ก็แต่งเหมือนคล้ายๆเดิมเลยนะครับปากกระบอกลำกล้อง perk magazine กริบหลังนะครับผม อันนี้ก็แต่งตามนี้เลยนะครับ Tactical Suppressor นะครับ ตัวนี้เป็นเก็บเสียงนะครับ ก็ลดความไวกระสุนลงนะครับ แต่ว่าผมก็ใส่มานะครับ เพราะผมรู้สึกว่าผมชินกับตัวนี้มากที่สุดแล้วนะครับ ถ้าผมเอาออกผมก็เล่นไม่ได้ ลำกล้องปืนก็จะเป็น 26.5 Hammer f o n g e t นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลด 23% ระยะห่างการลั่นนั่นเองนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือการลั่นของเราเนี่ยจะไวขึ้นนั่นเอง FMJ เจาะทะลวงนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ perk นะครับผม magazine จะใช้เป็น 7 RND นะครับ ตัวนี้บวก 2 ความจุ magazine นั่นเอง กริบหลังผมจะใช้เป็น Serpent Warp นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่ซูมไวนะครับ เพราะ LW เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยของแต่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือผมไม่ได้เน้นเรื่องซูมไวเลยนะครับ เพราะว่าตัวปืนเนี่ยมันไวอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ Serpent Warp ตัวเดียวก็ไวแล้วนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแต่งคร่าวๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้ชมสามารถที่จะแต่งตามใจท่านผู้ชมที่แบบว่าชอบได้เลย มาดูอาวุธรองกันบ้างดีกว่านะครับ ผมจะใช้เป็น Machine Pistol นะครับ หรือว่าปืนพกตัวนี้นั่นเองนะครับ ของแต่งคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับ เหมือนเดิม Akimbo ไม่ได้ใส่มานะฮะ ของเสริมอื่นๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ Score Streak Perk อะไรต่างๆนะครับ เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับว่า LW3 Tundra Mythic เนี่ยมันจะโหดสักแค่ไหน คนก็ไปดูกันเลยครับ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่านานๆทีนี่มีครั้งใครพลาดแล้วนี่พลาดเลยนะครับ กิจกรรมเติมเกม .com นะครับ รับโบนัสนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ เข้าสู่ระบบก่อนเลยนะครับ ได้หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับหรือว่า Garena เองก็ตามนะครับ ได้หมดเลยนะฮะนี่ไงมาแล้วนะครับ อันนี้เกม Call of Duty Mobile นะครับผมบอกเลยนะครับว่ามีหลากหลายช่องทางให้เลือกกันเติมเลยนะครับ บัตรเติมเงินก็มีนะครับ เป็นบัตรเติมเงิน Garena ที่ 7-Eleven นะครับ รวมถึง True Money ก็มีด้วยเช่นกันนะครับ และแถมนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมโบนัสสุดพิเศษด้วยนั่นเองนะครับ ใครสนใจนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม ระยะเวลามีจำกัดนะครับ รีบเติมก่อนหมดเวลานะครับผม ก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ได้เป็นด่าน Firing Range กับโหมด Search and Destroy นั่นเองนะครับผม ก็ LW นะครับ ก็บอกไว้เลยนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบ LW เป็นอย่างมากนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมเล่น Locus นะฮะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเล่น LW แล้วนั่นเองนะครับ เพราะเนื่องจากว่า Locus มัน 95 เนาะ ก็นั่นแหละ <laughs> ประมาณนั้น เล่นค่อยๆนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป บอกเลยว่า scope นี่สุดยอดมากนะครับ scope ปกติของ LW เนี่ยมันจะเป็นวงกลมใช่ไหมอันนี้มันเป็นแบบว่าหน้าจอกว้างๆนะครับ แต่ก็แอบเสียดายนิดนึงนะ คือมันไม่เหมือนกับ DL เนาะ DL เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าโล่งๆใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันยังมีขอบอยู่นะฮะ โอเค อุ้ย จ๊ะเอ๋ปัก ปื๊บ Very good เปิดมาอย่างสวยนะครับทุกคน very good very good ได้เลย จังหวะนี้ได้เลย ก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ A เข้าไปแล้วหนึ่งตัว มาดิ ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะครับ รอให้ฝั่งนู้นน้อยกว่าเราก็ได้นะ <laughs> แล้วเราค่อยออกไปนะ อย่าไปรีบนะครับ เวลาผมลงแรงนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่นะ อุ้ยมาแล้ว โดน แล้ว skin นี้เนี่ยบอกเลยว่า cancel slide เนี่ยได้ด้วยนะครับ ในขณะที่ DL เนี่ยไม่ได้นะครับ ใน skin Mythic คือ DL ทำไม่ได้
ลองเอลองหัวโบ
อุ้ยเพื่อนบอก โอเคเพื่อนเพื่อนคนไทยนะครับ เอยาว มีเพื่อนบอกงี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ขออนุญาตตุยนะ ปึ๊บไม่โดนปืนพกเลยแล้วกัน ขออนุญาตตุยตูดเล็กน้อย โอ้ดีจัง ดีนะครับที่เพื่อนบอกถ้าเพื่อนไม่บอกนี่ไม่รู้นะอยู่ไหนนะผมชอบนะครับเวลาเล่นเกมที่แบบว่ามีคนคุยกันแบบว่ารู้จุดแบบว่ารู้จุดเสร็จปุ๊บบอกว่าอยู่ A ยาวนะ B นะอะไรเงี้ยชอบมากนะครับแต่สังเกตได้ว่าผมไม่ได้เปิดไมค์นะครับเพราะถ้าผมเปิดไมค์เนี่ยทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับทุกคนจะได้ยินแต่เสียงเกมนะครับซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับผมอาจจะต้องใส่หูฟังหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้ใส่หูฟังนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็ ไม่รู้นะครับหาวิธีแก้อยู่นะ
Long A long site A site A.
อุ๊ย site A เพื่อนบอก A นะครับ จ้าเอ จ้าเอ take 2 สุดยอด เนี่ยเห็นไหมบอกเลยว่าสุดยอดจริงนะครับคือเมื่อกี้ผมไม่ได้สนใจใน A เลยนะพอเพื่อนบอก A ลองอุ๊ยใน A เว้ยเนี่ยคือถ้าเพื่อนไม่บอกก็คือผมอาจจะตายไปแล้วก็ได้นะครับพูดถึงในเรื่องของ skin บ้างนะครับตัวนี้นะฮะ skin ก็สวยงามนะครับ scope เนี่ยมีทั้งหมด3ระดับนะครับอันนี้ระดับที่2นะซึ่งในระดับที่1 2 3เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเลเวล3อยู่เลยอะนะครับถ้าอยากได้เป้าเล็งในเลเวลที่3เนี่ยก็ต้อง อัพปืนไปเลเวล5นะครับถึงจะได้รับในเรื่องของเป้าปืนเลเวล3มาอุ้ยใจเย็นนะ
Enemy in sight.
ไม่ตาย โอเค พูดถึงไหนละพูดถึงเป้าปืนนะครับก็มันมีทั้งหมด3เลเวลนะก็ถ้าครบแล้วเดี๋ยวผมทำรีวิวออกมาที่หลังนะครับ ส่วนเรื่องของการลงคลิปของ ผมเนี่ยถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ยใน
A long.
Sniper eliminated.
คลิป ลิ้นพันขออภัยในคลิป ทุยในคลิป
Base hard point one.
โอ้ยผมมีปัญหาเรื่องการออกเสียงซอโซ่ชอช้าง ในคลิป short นะครับ ในเรื่องของคลิป short เนี่ยผมอาจจะลง LW ไว้เยอะเยอะแยะมากมายแล้วนะครับแล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่าคลิปนี้เนี่ยมันลงไปตอนไหนนะครับคือทาง Garena Call of Duty Mobile เนี่ยเขาได้ทำการส่งในเรื่องของปืน LW มาให้ผมได้ทดลองเล่นนะครับใครอยากรู้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ไปดูได้หน้าช่องนะครับผมเป็นคลิป short นะครับผมลงไว้แบบว่าเยอะมากเลย แบบเยอะจริงนะคือเก็บเอทนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ลองไปหาดูกันได้นะครับผมลง LW ไว้เยอะมากนะครับช่วงนี้คือบ้า LW จัดเลยนะครับหุ้ย โอ้หอคอยเว้ย โอเคเพื่อนสวยมาก
Well done.
จบเกมแบบรวดเร็วแบบ 5-0 แบบรวดเร็วทันใจ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ LW Matrix ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย ได้ MVP แบบหล่อๆแต่ตาท้ายไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่เพราะเราตาย ช็อตนี้อย่างเวอร์จริงๆ